สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติด Camp นะคะ แล้ว อี พี นี้เราก็ยังอยู่กันที่เขาค้อเหมือนเดิมค่ะ
อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ในฤดูฝนที่เขาค้อนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเพชรบูรณ์เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะมาเที่ยวช่วงปลายฝนต้นหนาวกันเยอะ ตอนนี้เราก็มาเที่ยวกันในฤดูฝนเลย ก็จะพาเพื่อนๆไปดูลานกางเต็นท์นะครับ ว่าเขาค้อหน้าฝนเนี่ยมีลานไหนบ้างที่น่าสนใจ แล้วก็ค่ากางเต็นท์รายละเอียดกางรายละเอียดลานเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางเข้าของลานกางเต็นท์ S Camp นะครับ ก็ทางเนี่ยจะเป็นทางลูกรังขรุขระนิดนึงนะครับ แต่ก็รถเก๋งเนี่ยก็มาได้เรื่อยๆ
ก็มาได้เรื่อยๆ ทางไม่ได้แย่ แต่ก็ถ้าเป็นรถโหลดเตี้ยก็คือต้องคานนิดหนึ่ง ฟ้ามืดแล้ว
ฝนเริ่มลงแล้ว
ฝนเริ่มลงแล้ว อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็ยังอยู่กันที่เขาค้อเราก็เจอฝนเหมือนเดิมนะคะ ส่วน อี พี นี้เนี่ยเราเข้ามาที่ลานกลางเต็นท์ก็คือฝนตั้งเขาแล้ว
ฝนเริ่มลง อ่า เริ่มลงเม็ดแล้ว
มืดตึ๊ดตื้อเลย
ก็มันกางเต็นท์หน้าฝนมันก็สนุกนะครับ แต่ก็เหนื่อย เหนื่อยนิดนึง เพราะว่าเรากางกันที่ละคืน แล้วก็ทริปเนี้ยสามคืนสามที่นะครับ ในจังหวัดเพชรบูรณ์เลย เผื่อใครที่ว่า เออเบื่อแล้ว กางแถวสระบุรี อยากมาแถวเพชรบูรณ์บ้าง ก็จะได้เห็นทะเลหมอก แล้วก็มีอากาศที่เย็นนะครับ เย็นกว่ามีลม แต่อาจจะไกลนิดนึง <coughs> อาจจะไกลนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวถึงลานแล้ว เราจะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์กัน แล้วก็พาเดินชมลานเหมือนเดิมนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอาจจะมีช่วงส่งส่งขึ้นนี้ตรงนี้นิดนึง แต่ว่าเป็นถนนคอนกรีตนะครับ น่าจะขึ้นได้กันสบายๆอยู่แล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อ้าว
ถึงแล้วเหรอ
โน่นโน่น S Camp ข้างหน้า
นี่ไง ถึงแล
ถึงแล้
้
ว
ว ว้า
มาพร้อมกับสายฝนเลยครับ
ว โอ้โห
โหลานสวยนะ เฮ้ยลานสวย
เออลานสวยลานสวย
ลานสวยลานสวย แต่ฝนหนักเลย
ก็ที่จอดรถก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
อันนี้น่าจะสำหรับคนที่กางลานข้างบนนะ พอเห็นเขาบอกว่าลานข้างล่างอ่ะ ก็คือ เอารถลงไป drop ของได้เลย แต่ไม่รู้ลงทางไหน
หนูอยากกางลานหินตรงนั้นอะ
เขาบอกลานหินเต็มแล้วนะ
เรามาพร้อมกับสายฝนเลย
แล้วลงไปทางไหนอ่ะ
จอดก่อนไหม อ๋อมันลงได้เหรอ ลงไปถึงนู่นเลย
เออลงได้นี่ไง มีทางลงอยู่
โอเค
เพราะมีจุด drop ของ
เออเนี่ยอยากกางตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ว้าววนรอบหากันได้หมดเลย
โอ้โหลานสวยนะ
อืม
สวยใหญ่เลยแหละ แต่ข้างบนน่าจะเห็นวิวดี แต่ข้างล่างผมว่าลานหินตรงเนี้ย work มาก work เลยแหละ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนั้นเอง
ลองดูก่อนไหม
เอาลงไปดูก่อนก็ได้
เออ
ลองไปดูบรรยากาศคร่าวๆก่อน
ก็ถึงแล้วนะคะที่นี่ S Camp เรามาพร้อมกับสายฝนเลยลานที่นี่เป็นลานค่อนข้างที่จะใหญ่นะแล้วก็เขาปลูกต้นไม้แบบเขียวๆเลยลานกว้างมากจากที่ดูนะคะก็คือจุดต่อปลั๊กไฟเยอะ แล้วก็เป็นเป็นขั้นบันได สวยลานสวย มีรถเข็นด้วย รถเข็นคันเล็ก ก็ต้องเข็นกันหน่อยเพราะว่าลานมีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่
ตรงนี้สวยอ่ะ
อืม
แต่ว่าตรงนี้ น่าจะไม่ ไม่มีปลั๊กไฟมีก็มีตรงนู้นเลย
ว้าวลานใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยวพวกเรา ติดต่อทางลานกางเต็นท์ก่อนนะครับว่า ตรงไหนว่างบ้าง
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราก็พอจะรู้ทำเลแล้วแหละว่า ตรงไหนที่ สวย นะจากที่เรามองแล้วเนี่ยก็ข้างล่างก็สวยนะ แต่ข้างบนก็จะมีวิว
ใช่แต่ข้างบนจะเห็นวิว
วิว แต่เขาบอกลานหินลานหินเนี่ยเต็มนะครับ วันนี้ลานหินเต็ม แต่ตอนนี้เราอยู่โรงโรงลานหญ้าไม่รู้เต็มไหม จริงๆเราอยากได้เวิ้งต้นไผ่มากเลย แต่ว่ามันไม่มีจุดพ่วงปลั๊กไฟ นู่นจุดพ่วงอยู่นู่น ตรงนี้ล่มเลยดูดิ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนก่อนดีกว่า ลานจอดที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลย เป็นลานขนาดใหญ่อะจอดรถได้เยอะมากๆเลย แล้วก็การดูแลหญ้าก็คือโอ้โหหญ้าแบบ ตัดเลี่ยมเลยนะคะ วิวก็จะเห็นเป็นอ่างเก็บน้ำด้านหลัง นะคะ เป็นวิวภูเขาภูเขา เดี๋ยวพาเดินดู รอบๆลานกัน ตอนนี้คือเราอ่ะยัง ยังไม่ได้ยังไม่ได้จุดลงเลยว่าเราอ่ะจะลงตรงไหน ก็คือ มาก็คือเป็นหลังแรกเลย รถเราจอดก็คือ คันเดียวในลานเลยนะคะตอนนี้ ลานกางเต็นท์ S Camp ถือว่าเป็นลานน้องใหม่อีกหนึ่งลานนะคะ ที่เขาค้อตอนนี้ก็เพิ่งจะเปิดได้สองเดือนสำหรับลานที่นี่จะบอกว่า สวยมากเป็นลานขั้นบันไดนะคะ แล้วก็จะมีลานหินด้วยเป็นลานขนาดใหญ่เลย ก็ ลานค่อนข้างที่จะกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆเนี่ยก็จะเป็นภูเขาแล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำอยู่ข้างๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรากางเต็นท์กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินชมลานกันค่ะ ลานสวยมากบรรยากาศดีมากเลย ตอนที่เราเข้ามาฝนแบบ ลงเม็ดหน่อยๆนะ พอเราจอดรถปุ๊บคือฝนหายไป แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นคืนนี้ว่าเราจะเจอฝนไหมนะคะ เพราะว่าเรามาที่เขาค้อเนี่ยก็สองคืนแล้ว คืนแรกคืนสองคือเจอฝนทั้งสองคืนเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าที่ S Camp เนี่ยเราจะเจอฝนกันไหมเดี๋ยวไปกางเต็นท์กันก่อนเนาะเดี๋ยวไม่ทัน
ใช่ ตอนนี้แดดกำลังดีคือ แดดไม่ค่อยมี
เออแบบบรรยากาศแบบ อ่าจะบอกยังไงครึ้มๆไม่มีแดดแล้วก็ไม่ร้อน
อ่ะ ชอบชอบเราชอบเราชอบแบบนี้
ใช่ไม่ร้อนเหมาะกับการ กางเต็นท์เพราะว่าถ้าร้อนมากก็ไม่ไหว
โอเค เดี๋ยวให้ไป กางเต็นท์กันก่อนครับ
เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศในลานกัน ก็เข้ามาถึงนะคะ ตรงนี้คือลานจอดรถ กว้างมาก ลานจอดรถ ลานจอดรถนะคะ มีขนาด ค่อนข้างที่จะใหญ่เลย ที่นี่สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะคะ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ ก็จะแบ่งเป็นระดับนะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ระดับนะคะ ก็สำหรับที่นี่ก็คือใครที่จอดรถทางด้านนี้นะคะ ก็ต้องเดิน ขนของ ไกลหน่อย ห้องน้ำที่นี่นะคะ ก็จะมีสองจุดด้วยกันค่ะ ก็คือด้านบนนะคะ หน้าห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นลานหินสามารถกางได้ แล้วก็ห้องน้ำอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นล่างสุดเลย ทั้งหมดมีประมาณสี่ห้องค่ะ สำหรับลานที่นี่คือจะบอกว่าเป็นลานที่แบบ กว้างมาก วิวดีมาก เห็นอ่างเก็บน้ำเลย ทางที่จะลงไปด้านล่างอ่ะค่อนข้างที่จะชันนะคะ แต่ว่าก็ลงกันได้แบบสบายๆ แต่ถ้าเกิดเดินก็คือระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าหินมันเป็นหินหินขนาดใหญ่ ถ้าเดินก็คือลื่น เขาจะแบ่งเป็นล็อกๆนะคะ ลานนึงก็จะรับได้ประมาณ สิบถึง สิบห้าเต็นท์ เนี่ยจะให้เพื่อนๆดู อย่างอย่างล็อกนี้นะคะ ก็คือสามารถนำรถเข้ามาจอด ด้านในได้ แล้วก็ต้องเข็นของเข้าภายในลานนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่ริมนู้น ค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะ แล้วก็จะมี รถเข็น ใครที่ไม่ได้นำรถเข็นมาก็มาใช้รถเข็นที่นี่ได้นะคะ เข็นเข้าไปในลาน รถเข็นจะมีให้ ทุกชั้นเลย ถ้าเกิดชั้นนี้ก็จะได้วิวประมาณนี้ จุดต่อปลั๊กไฟเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นจุดต่อปลั๊กไฟนะคะ ถ้าเกิดว่าต้นไม้โตก็ ร่มทั้งวันแน่ๆเลย แต่ว่าตอนนี้คือเขาเพิ่งลงต้นไม้ใหม่ ก็จะร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าลานกลางเต็นท์เนี่ยจะหันหน้าไปฝั่งตะวันตก ก็คือช่วงเที่ยงไปถึงเย็นเนี่ยก็คือจะร้อนเลย แดดก็จะส่องเลย ส่วนลานที่เรามากางวันนี้นะคะ ก็คือเป็นลานข้างล่างสุดเลยค่ะ ลานข้างล่างสุดนะคะ ก็เป็นลานขนาดใหญ่เลยนะคะ แล้วก็สามารถนำรถขับเข้ามาในลานได้นะคะ วันนี้ที่เรามาก็คือเหมาลานด้านล่างเลย ก็นำรถเข้ามาจอดภายในลานได้เลย ลานข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นจุดต่อปลั๊กไฟด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ลานใหญ่เลย ลานกว้างเลย ถ้าใครเดินเข้าห้องน้ำอ่ะก็จะเหนื่อยนิดนึงนะ แต่ว่าอนาคตก็คือเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นซ้ายขวาเลย เอาให้พอกับ คนที่มากางเต็นท์เพราะว่าตอนนี้ยังมีอยู่แค่สี่ห้องนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบลาน ด้านล่างนะคะ ก็ มันอาจจะร้อนอะนะ เราก็จะมี ลานแนะนำเป็นโซนดีกว่า โซนโซนตรงนี้คือเรียกว่าโซนไผ่ค่ะ โซนไผ่ก็น่าจะได้ประมาณ สองสามเต็นท์สามสิบเต็นท์ได้อยู่นะ ถ้าเกิดเต็นท์ไม่ใหญ่มากนะคะ ลานไผ่เนี่ยจะร่มทั้งวันเลย ก็คือโซนนี้ โซนไผ่ ลานซาจิ ลานซาจิก็คือจะเป็นลานไผ่นะคะ ที่อยู่ใกล้ห้องน้ำด้านล่าง ตรงนี้เรามาก็คือเรามาถึงประมาณช่วงเที่ยงนะคะ ตรงนี้ร่ม ร่มมาถึงช่วงเย็นตอนพระอาทิตย์ตกเลยค่ะ ร่มมาก จะได้เงาของต้นไผ่ แล้วก็ด้านหน้าก็คือหันหน้าลงกับ อ่าอ่างเก็บน้ำ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำด้านล่างนะคะ ห้องน้ำเขาทำดีมากเลยนะ เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกัน ห้องน้ำตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดล้างจาน จุดล้างจานนะคะ ห้องน้ำแยกชายหญิงนะคะ จะมี ชายหนึ่งห้องแล้วก็หญิงหนึ่งห้องนะคะ ด้านล่าง ชื่อ มาดูในห้องน้ำกัน เปิดไฟตรงไหน ห้องน้ำก็คือ มีฝักบัว มีชักโครก มีอ่างล้างหน้าในห้องน้ำเลยนะคะ ห้องน้ำชายก็เหมือนกัน ทางลงนะคะก็คือจะมีซ้ายขวานะคะ ส่วนทางนี้ลงทางนี้นะคะ ก็จะเป็น บันไดขึ้นแบบนี้ เดินขึ้นไปถึงด้านบน บันไดสูงๆแบบนี้ สำหรับใครที่ กาง ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยก็คือเลือกเอาว่าจะลงข้างล่างหรือจะขึ้นข้างบน วิวทางด้านห้องน้ำนะคะ ก็จะมองเห็น อ่างเก็บน้ำ ยามเย็นที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แต่ว่าลานเนี่ยจะเป็นลานที่หันหน้าออกฝั่งตะวันตกนะคะ ก็ต้องรอให้พระอาทิตย์ตกนิดนึง เพราะว่าค่อนข้างที่จะร้อนต้นไม้ก็คือยังไม่ยังไม่ใหญ่อะแต่ว่าต้นไม้เยอะเพิ่งลงก็ ร้อนนิดนึงนะคะ ช่วงที่เรามาถึงก็อากาศร้อนสลับกับ เมฆ
มีฝนปล่อยๆบ้าง
มีฝนปล่อยๆบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ หกโมง บรรยากาศเริ่มดีแล้วค่ะ เริ่มเย็นๆ มีเสียงจักจั่นร้องแล้ว
สำหรับลานที่เราอยู่นะครับ ที่กลางวันนี้นะครับ จะเป็นลานใหญ่ที่สุดละ ก็คือจะชื่อลานว่าลานไดจินะครับ ลานนี้เอารถเข้ามาจอดได้นะครับ ข้างๆเลย มี จุดต่อปลั๊กไฟ หลายจุดมากนะครับ ถี่ น่าจะทุกๆสิบเมตรเลยนะฮะ มีหมดสองฝั่งหน้าหลังนะครับ รองรับได้ค่อนข้างเยอะนะครับ หลายเต็นท์ แต่ว่าห้องน้ำ มีแค่สี่ห้อง
ใช่ ตอนนี้ก็คือห้องน้ำเนี่ยจะมีแค่สองจุดนะคะ ก็คือด้านบน ด้านบนสองห้อง
สองห้อง
ด้านล่างสองห้องนะคะ
สองห้อง
แล้วก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลย ลานอ่ะเป็นลานค่อนข้างที่จะใหญ่ใหญ่เลยแหละ แต่ว่าห้องน้ำก็คือจะอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลย สำหรับใครที่กางอีกฝั่งหนึ่งก็คือต้องเดินเดินไกลหน่อย
ห้องน้ำคือผมจะบอกเลยนะว่า เหมือนโรงแรมครับ ห้องน้ำดีมากสะดวกมาก
อ๋อห้องน้ำดีค่ะแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นในตัวเลย
ใช่ครับ และอีกอย่างนะครับ ร้านนี้เป็นเจ้าของเดียวกับ เดอะเซนต์เขาค้อด้วยนะครับ เผื่อใครแบบเคยไปพักที่เดอะเซนต์นะครับ ก็ที่นี่ เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ
ค่ะ อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศจากนอนห้องพักมาลานกางเต็นท์ก็มาที่นี่ได้ ถือว่าเป็นลานน้องใหม่อีกหนึ่งลานที่เขาค้อเลยก็ว่าได้นะ เพิ่งเปิดได้เดือนกว่าเอง
ตอนนี้อากาศ มีไอเย็นแล้วนะครับ เย็นๆ ตรงนี้คืออ่าง อ่างเก็บน้ำรัตนัยนะครับ ที่เป็นจุดกำเนิดทะเลหมอกนะครับ ที่ เราขึ้นไปดูทะเลหมอกเขาค้อข้างบนนู่นนะครับ นี่คือตรงนี้นี่แหละ ถือว่า ตอนเย็นเนี่ย บรรยากาศ ดีเลย
ดีบรรยากาศดี
แต่ถ้าแบบวันไหนมีแดดหน่อยคือโซนเนี้ยฝั่งเนี้ย มันฝั่งมันมันจะหันหน้าฝั่งตะวันตกหมดเลยนะครับลาน ตอนเช้าร่ม แต่บ่ายจะร้อนหน่อย แต่ตอนสักพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยก็เย็นละ ถือว่าลานนี้ค่อนข้าง ที่จะ ดูแลดีมีการบริการดีมากๆนะเพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยซ้ายมือเราจะเป็นที่จอดรถแล้ว เหมือนตอนต้นคลิปที่ ได้เห็นกันนะครับมีที่จอดมีพนักงานคอยอ่ามาต้อนรับนะครับถือว่า ราคาเนี่ย คุ้มมากๆนะครับกับ การที่ว่าเราจะเสียเงิน มากางเต็นท์แล้วก็ได้ห้องน้ำแบบนี้ลานแบบนี้สิ่งอำนวยความสะดวกแบบนี้นะครับ การจัดการลานในสวย วันนี้เราก็เหมาลานเลยนะไดจิ
เอารถเข้ามาจอดได้ไม่ต้องเข็นของ
ก็ อาจจะมี เสียงแบบแหบๆแหบๆไปบ้างนะครับก็ เรากางกันที่ละคืนนะคอนเซปต์ทริปนี้คือที่ละคืน ก็ค่อนข้างหนักหน่วง
หนักหน่วงเลยแหละ
หน้าตาแต่ละคนคือแบบ เพลีย หน้าตาคือแบบเริ่มเพลียกันแล้วเริ่มเพลียกันแล้ว ส่วนพรุ่งนี้อ่ะ ก็จะเป็น จริงๆอ่ะยังตัด <laughs> ตัดสินใจไม่ได้เลยยังเถียงกันอยู่เลย ว่าจะไปนอนดีไหมทุ่งแสลงหลวง
เออเราขี้เกียจย้ายเต็นท์แล้ว
กับ กับอ่า power bank หนึ่งอันเพราะว่าเราจริงๆทริปนี้เรา ไม่ได้เตรียมตัวจะมาอุทยานเลยนะครับ เอาปลั๊กไฟมาล้วนๆเลย กับพัดลมแบตหนึ่งตัว ก็เดี๋ยว ลองดูนะเดี๋ยวคืนนี้ขอเวลาตัดสินใจก่อน ก็ถ้ามี มี อี พี ยี่สิบสี่อ่ะ ถ้าเราไปกลางทุ่งแสลงหลวงแสดงว่า เราตัดสินใจไปนะครับ <laughs>
สำหรับคืนนี้นะคะ เรียบร้อยเจอฝนอีกแล้ว
ตกแล้วนะครับ เขาค้อนะครับ ตกทั่วเขาค้อนะครับ ตกอย่างหนักแต่ดีว่าไม่มีลม ถ้ามีลมก็ก็แย่อยู่ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าอีกทีนะครับ ว่าสภาพเต็นท์จะเป็นยังไงบ้าง
สวัสดียามเช้านะคะ หลังจากที่เมื่อคืนเราเจอฝนกันมาอย่างหนักหน่วงเลย ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ ก็ตื่นมาก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ หมอกฟุ้งๆบนยอดเขานะคะ บรรยากาศโดยรอบตอนเช้า เรามาพูดถึงค่ากางเต็นท์กันบ้างดีกว่านะคะ ค่ากางเต็นท์คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อคืน เพื่อนๆคนไหนที่นำแอร์มาด้วยนะคะ ทางลานเนี่ยไม่คิดค่าแอร์นะ แต่ว่าแอร์เนี่ยจะต้องไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู ค่ะ จุดต่อปลั๊กไฟนะคะ ก็มีให้ทั่วลานเลย สัตว์เลี้ยงก็สามารถมาได้นะคะ car camp ก็นำมาจอดได้ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากมากางนะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในเพจ S Camp ได้เลยนะคะ ลาน S Camp เขาค้อนะคะ ก็ถือว่าเป็นลานน้องใหม่ของเขาค้อเลย สำหรับสายกางเต็นท์นะ ต้องบอกเลยว่าไม่ควรพลาดที่นี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา อี พี หน้าเราก็ยังอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหนนั้น ฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ